สวัสดีครับ อ้น PYK ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Total Auto Cross Premium นะครับ สาขาอ่อนนุช Total Auto Cross Premium สาขาอ่อนนุชเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสาขาหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่เป็นสาขาพรีเมียมของ Total นะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ใช้กันในกลุ่มบริษัท ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากทางอเมริกา ตั้งแต่เรื่องของการดูแลรถยนต์ที่คุณสามารถไปใช้เองได้ สามารถที่ไป DIY ได้ BRAKE CLEANER ครับผม เพิ่มสมรรถนะในการเบรกของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับทำงานง่ายมากเลยครับผม ฉีดเข้าไปในดิสเบรก ในจานเบรกครับผม จานเบรกพวกนี้พอเวลามีระยะเบรกเนี่ยมันจะมีเขม่าติดอยู่เนี่ย มันทำให้การเบรกเนี่ยสมรรถนะในการเบรกเนี่ยต่ำลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำความสะอาดทำให้เบรกเนี่ยการเบรกของคุณเนี่ยดีขึ้น สำหรับ BRAKE CLEANER นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู นะครับว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไง สะดวกสบายมากสำหรับสาวๆนะครับผม เปิดฝามาเขย่าขวดนิดหน่อยนะครับผม ใส่หลอดนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ จานเบรก ฉีดเข้าไปที่จานเบรกเลยครับผม ถ้าตรงนี้จะเห็นภาพครับผม มันจะมีกระเด็นออกมาเลยครับผมคราบเขม่าเบรก จบ ง่ายๆแค่นี้ นะฮะเบรกจึ๊กเลยนะครับผมเขม่าเบรกเนี่ยเป็นปัจจัยในการขับขี่เนี่ยสำคัญมากนะครับ ที่บางครั้งเนี่ย ทุกคนบางทีไม่ค่อยรู้นะครับ ยิ่งรถเนี่ยยิ่งปีเก่าๆเนี่ยเขม่าเบรกเนี่ยจับเต็มหนาไปหมดเลย ทำให้ระยะการเบรกเนี่ยมันจะยาวขึ้นนะครับ ระยะการเบรกควรจะต้องสั้นที่สุดนะครับ เบรกที่ดีฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ฝากผลิตภัณฑ์ flamingo นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น contact ไว้ให้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจแล้วติดต่อสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับผม บอกได้เลยครับว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มี engineering เนี่ย from USA นะครับผมค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานและถือว่าตอนนี้เป็น the best เลยนะครับ ในเรื่องของเคมีภัณฑ์ในการดูแลรถยนต์นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ flamingo ครับผม ขอบคุณมากครับอ้น PYK ครับ สวัสดีครับ